ตอนนี้เราก็อยู่ในเมือง Brookhaven นะคะ วันนี้เรานะคะจะพากย์สดๆเลย ทุกคนอาจจะสงสัยเรามาทำอะไรในเมือง Brookhaven เราจะมาทำ ภารกิจกันนะคะ ซึ่งภารกิจนะคะมีอยู่2อย่าง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แอบบอกภารกิจนะ ภารกิจที่1คือการส่งพิซซ่า ภารกิจที่2ก็คือการ เป็นเด็กนะคะ เราว่าไอภารกิจที่2ไม่น่าจะสำเร็จ เพราะแอบเห็นสงครามแล้ว ต่อไปเราก็จะต้องไปสร้างโรงแรมหรือสร้างบ้านก็ได้ละค่ะ แต่โรงแรมอ่ะ มันง่ายกว่านะคะ เราก็จะไปสร้างโรงแรมค่ะ เพื่อไม่ให้ใครเห็นนะคะว่าเราแอบแต่งตัวนะคะ แต่ ตัวเรามันชัดเจนอย่างเงี้ยทรงผมก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเลยนะคะ มันก็จะแอบชัดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะต้องปิดม่านนะคะ ต่อไปนะคะ เรานะคะก็จะมาแต่งตัวนะคะมาเลื่อนหาชุดพนักงานพิซซ่าจริงๆมันมีหลายชุดแหละ สวมเป็นบทบาทไหนได้หมดเลย แต่เราจะเอาเป็นพิซซ่านะคะ ก็กดไปเลยส่วนไอชุดพนักงานเนี่ยมันจะไม่มีให้ เราก็กดแล้วเราก็คอยดูด้วยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเลื่อนหาพิซซ่าค่ะ เพื่อที่เราจะไปสู่ เหมือนมีลางสังหรณ์ว่าแบบมันจะเฟลอะทุกคน ลืมปรับเสียงเกม มาเราปรับเสียงเกม ภาษาไทย แน่ๆค้าง ต่อไปนะคะอยากเปลี่ยนสีอยากเปลี่ยนสีบ้าน เปลี่ยนซะหน่อยละกันคงไม่เสียหายอะไรหรอก เราจะต้องปิดไฟด้วยนะคะ ไอ้เมื่อกี้ผีปิดหรือเปล่า ป้ายไม่ต้องล็อกนะคะ มา ทุกคนจำเราในหน้าตานี้นะ ในเมือง Brookhaven แต่ถ้าในแบบอื่นทุกคนจำเราในหน้าตาเมื่อกี้นะ เฮ้ย ไอ้รถตำรวจ ไอ้กลวยนั่นมันมาจากไหน ไปหาบ้านดีกว่า กดผิด ไม่ค่อยมีคนเลย ไอ้บ้านไม่มีคนแน่นอน เฮ้ย เจอแล้วนี่ทุกคน เจอบ้านเขาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห โอ้โห คนนี้น่าจะเจ้าของบ้านแหละ ชัดเจนขนาดเนี้ย แต่เราว่าเขาน่าจะแต่งตัวอยู่แหละ เขาน่าจะไม่รับของจากเรา ลองส่งพิซซ่าให้เขาสิ พิมพ์ก่อน พิมพ์ก่อนด้วยความที่พิมพ์ภาษาอังกฤษไม่เป็นนะคะ ก็ต้องใช้วิธีนี้ มาส่ง พิซซ่าค่ะ เฮ้ย อะไรนะ ทุกคน เขาหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ งั้นเราพิมพ์คำว่าแค่ พิซซ่า พิซซ่า ดีกว่า พิซซ่า อ่ะ เฮ้ย คนไทยเหรอ คนไทยเหรอ แต่มันพิมพ์มั่วแสดงว่ามันกลายเป็นคน ไทยบ้านะคะ ไทยบ้านะคะ แล้วเราก็จะสร้างรถนะคะเอารถอะไรก็ได้แหละ อันนี้คือชุมชนคนขับรถเป็นนะคะ ก็ต้องใช้รถนะคะ ไม่เอาอันนี้นะคะ เพราะว่าชุมชนคนขับรถเป็น รถมันไวกว่านะคะ ทุกคน มาเราก็จะขึ้นไปนั่งบนรถ ผมมีลางสังหรณ์ว่าภารกิจนี้มันจะเฟลตั้งแต่ส่งพิซซ่าค่ะ คนเมื่อกี้ เหมือนมีลางสังหรณ์แบบนั้นเลยอะทุกคน แต่ มันอาจจะไม่ใช่หรอกมั้ง มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะใช่หรือเปล่านะคะทุกคน มา แล้วเราก็จะมา อุ๊ย เราจะมาที่ร้านอาหารเพื่ออะไร ไอ้สงครามอะไรน่ะ สงครามเลยน่ะ สงคราม สงครามพี่ มันอาจจะเป็นสงครามจริงๆ เหมือนภารกิจนี้มันจะเฟล เพราะสงครามยังไงก็ไม่รู้อะทุกคน เนาะเนาะ มาแล้วก็จะขับไปส่งคนแถวนี้กัน เธอนี่เธอเป็นเบคอนเหรอ อุ๊ยฉันขับรถไม่ค่อยเก่งอ่ะ ขับรถไม่ค่อยเก่งอ่ะ แต่ขับรถเป็นเนาะ เพราะฉันสายซิ่ง <laughs> พี่เบคอนซื้อพิซซ่าหนูไหมพี่ โอ้ยอย่าบูลลี่เขา คุณพี่คะซื้อไหมคะ ปิดปิดปิด พี่คะคุณพี่ซื้อของหนูไหมคะ มา จอดรถจอดรถ จอดรถจอดรถจอดรถกันกัน เหมือนภารกิจนี้จะ fail เลยอะ fail แบบ คำว่า fail เข้ามาในหัวแล้ว fail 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 ไม่สำเร็จแน่ๆ ไม่สำเร็จตั้งแต่ภารกิจหนึ่งกับภารกิจที่สองแล้ว คือแบบ ในใจคือมันแบบขึ้นมาในนี้แล้วอะ ต่อไปเราก็จะไปหาคุณพี่นะคะ คุณพี่ คุณพี่รับพิซซ่าไหมคะไม่เอาไม่เอาพี่เป็นคนละ มีคนที่ไม่ได้แต่งตัว คุณพี่คะคุณพี่ คุณพี่ต้องการพิซซ่าไหมคะ คุณพี่ คุณแพ่ ให้ อย่าบอกนะคุณพี่ไม่รับอะ คุณพี่ แม่ หนูตัวสั่นแล้วนะทำไมคุณพี่ไม่รับ หนูตัวสั่นนะทำไมคุณพี่ไม่รับอ่ะ อุชายใจเจ๋งงัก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 อ่ะ คุณพี่ คือแบบสีตรงนี้แบบคือกลืนกับถนนมากเลยนะคะทุกคน ไม่สามารถไปบ้านได้ อ้าว แล้วว้ามาบ้านเฉยเลย สรุปภารกิจเฟลนะคะ บ้านนะคะ ไม่ต้องล็อก อีล็อกด้วยนะคะ เวลาเราจะแต่งตัวอะไรนะคะผ้าม่านไม่ต้องนะคะ เพราะยังไงเราก็จะเข้าไปในห้องน้ำอยู่แล้วนะคะ กดตรงนั้นแหละ เพราะว่าห้องน้ำมันไม่มีผ้าม่านนะคะสำหรับโรงแรมนะคะ เราภารกิจแต่งตัวเป็นเด็กนะคะ อันนี้จะง่ายๆหน่อยนะคะ ก็ขยับตัวเล็กนะคะ ให้ถึงประมาณ 0.4 อะค่ะ หรือทุกคนจะ 0 จุดอะไรก็ได้นะคะ เพราะมันสามารถสวมเป็นบทบาทได้หมดนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมา หาชุดที่มันแบบคล้ายๆกับเด็กวิบาร์บี้กับบับเบิ้ลกัมเราเอาบาร์บี้ เพราะว่าเราชอบ เพราะเราเคยใส่บาร์บี้ โคความเป็นเด็กก็ต้องเอากางเกงสีขาวนะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะ มาอะไรนะ มาหาป้ายนะคะ เอออีพิซซ่าอีพิซซ่าฉันไม่เอา ฉันไม่เอาอีพิซซ่าอีพิซซ่า ฉันไม่เอาแกมาจากไหน ฉันไม่ต้องใช้แกแล้วจะอีพิซซ่า อีพิซซ่า เออ เอาออกแล้ว มา ที่เหลือทำไมเราไม่วาร์ปไปเลย มา เราก็จะใช้สกูตเตอร์หรืออะไรก็ได้เนี่ยแหละที่มันใช้ได้เนี่ย แต่สกูตเตอร์มันดูใหญ่ไป ขอ เซ็นคำว่า Adopt me หน่อย Adopt me Adopt me Adopt me ไม่เอาเสียงสองนะ Adopt Adopt me ไอ้มันเสียงสอง มา นับเรียง หนู หน่อย เอ้ย มันกลายเป็นแรดไปแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา แบบ <coughs> มันกลายเป็นแรดไปแล้ว ฉันไม่เอา ฉันไม่รับ ฉันหน่อย หน่อย <coughs> วันนี้เราจะใช้ยานพาหนะนะคะ เพราะว่ามันช้าเกินไปนะคะ เราก็จะกดไปที่รูปรถนะคะ แล้วก็กดไปตรง นี้นะคะ แล้วเราก็จะมาทุกคนสงครามยังไม่จบอีกหนักกว่าเดิม คือแบบหนักกว่าเดิมอะเถื่อนจริงอยู่บ่ได้อะ เราก็จะมาตรงนี้แหละนะคะ Adopt me คือจริงๆอยากพิมพ์ Adopt me please แหละ Adopt me Adopt เราว่ามันไม่น่ามีคนเลี้ยงแหละ ถ้ามีก็ไอเบคอนไอเบคอน เห็นปะไอเบคอนนั้น แม่ แม่แม่จ๋าช่วยหนูด้วย ถ้ามีสงครามแบบนี้เท่ากับ ไม่สำเร็จนะคะทุกคน ดูเหมือนแบบในใจคือแบบมันลอยเข้ามาในหัวแล้วอะ fail แล้วก็ fail มา อดามี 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 เออ ทุกคนช่วยด้วย แม่จ๋าช่วยหนูด้วย ไม่มีคนเลี้ยงเลยอะแม่จ๋าช่วยหนูด้วย หนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาแมวแมว <coughs> เออ ไม่มีคนเลี้ยงเฮ้ยรถฮาโลวีน มันยังมีอ่ะ ขอลองเสกหน่อยดิ เอ๊ะ เอ๊ะ ขอลองเสกหน่อย ก็มันก็ไม่มีแล้วนะ โอ้โห Brookhaven เอาออกได้แล้ว งั้นเราลองเสกรถฮาโลวีนมาไหมทุกคน เออ เสกมาก็ดีนะ เออ เสกได้ ตอนแรกนึกว่าจะเสกไม่ได้ซะแล้ว แล้วฮาโลวีนทำไมพี่ยังไม่เอาออกคะเออ เออ ก็ดีนะ แต่ไอสงครามมันเถื่อนเลยนะคะทุกคน ไม่ดูใกล้ๆนะคะทุกคนว่ามันเถื่อนขนาดไหนนะคะทุกคน เฮ้ย โอ้โห นี่สงครามพี่แบบโคตรเถื่อน ดูนะคะทุกคน เฮ้ย ไอรถคันเมื่อกี้มันเกือบชนแล้วนะคะ มันขับรถจริง มันขับรถเป็นจริงหรือเปล่านะคะ ทุกคนทำผู้หญิงตกด้วยนะคะ ทุกคน อาจจะไม่เป็นก็ได้นะ เออทุกคนเราไปปิดคลิปที่ map อื่นกัน แบบนี้มันเถื่อน แล้วภารกิจก็ fail ด้วยนะคะ ทุกคน fail ทั้งสองภารกิจเลย แต่เราค่อยไปเข้าเซิร์ฟคนไทยดีกว่านะคะ ทุกคน เราต่อ EP หน้านะทุกคน ไปเข้าเซิร์ฟคนไทยกันนะคะ แต่ว่าเราจะไปปิดคลิปที่ map อื่นนะคะ ไม่เอา map ไอ้บุ๊กแล้วเซิร์ฟไหนก็เซิร์ฟไหน ฉันไม่เอา map ไอ้บุ๊กมาเดี๋ยวเราจะออกแบบกันเลยค่ะ bye bye เดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปที่ map อื่นกันนะครับ bye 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 แล้วดูไอ้สงครามขอซูมให้ดูภาพสงครามนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในแบบใหม่แล้วนะ เราจะมาบอกกันตรงนี้นะคะว่า bye bye นะคะทุกคนแต่เราจะมาพิมพ์ตรงนี้ค่ะว่า เถื่อน เถื่อน จริง อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ เถื่อนจริงอยู่บ่ได้ อันต่อไป ไอ้โบร ไอ้บล็อกมา สง เออเออเออพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด สงคราม เต็ม เมือง เออ นั่นแหละ สงครามเต็มเมืองของแท้ งั้นสำหรับตอนนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เราจะมาต่อ EP 2 นะคะ อยากให้เราเล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แบบดอเราก็จะเล่นนะ ไม่ว่าเราจะกลัวผีนะ คือได้ชื่อเพื่อนมาแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนคนไหน มันมีคนชื่อ SOD นะคะ แต่ไอเราก็ลืมไปว่าเพื่อนมันใส่แมสด้วย บ๊ายบายนะคะ สรุปก็ไม่ได้ชื่อเพื่อนแหละ บ๊ายบายนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Yours, but I don't need a cure for me. I don't need it.